อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจัดทำนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ
เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านหนองบัว แสงแดดอ่อนลอดช่อง ไม้เข้ามาในบ้านหลังเล็ก กลิ่นข้าวหอมจากครัวลอยคลุ้ง ลำไพ แม่ม่ายวัยกลางคนกำลังต้มแกงฟัก มือพัดไฟไม่ให้ดับ เสียงอ่อนโยนปลุกลูกสาวให้ตื่น มะลิ ตื่นได้แล้วลูก แม่จะไปตลาดแล้วนะ จำแน่ หนูตื่นแล้ว เด็กหญิงตอบพร้อมขยี้ตา ก่อนรีบล้างหน้าในตุ่มน้ำเย็นจนน้ำกระเซ็น ลำไพเก็บผักสดในตะกร้า ส่วนมะลิช่วยมัดถุงพริกกับมะเขือ แม่ ผักเราสวยจังเลย ของบ้านเราปลูกเองไม่ใช้ยา คนเลยชอบจ้ะ เมื่อจัดของเสร็จ ทั้งคู่หาบตะกร้าเดินผ่านทุ่งนาเขียวขจี เสียงนกและลมอ่อนพัดเอื่อย แม่ ตรงนั้นพ่อเคยนั่งใช่ไหม มะลิชี้ไปที่ขอนไม้ใต้ต้นมะม่วง ลำไพยิ้มเศร้า ใช่จ้ะ พ่อชอบนั่งพักตรงนั้นทุกวันหลังทำนา มะลิเงียบไปครู่ หนูจำพ่อไม่ได้เลย แต่อยากให้พ่ออยู่กับเรา พ่อยังอยู่กับเราเสมอ อยู่ในหัวใจแม่กับลูกนี่ไง ถึงตลาด ลำไพกางเสื่อขายผัก มะลิช่วยยื่นของและคิดเงิน บางคนชม แม่ลำไพ ผักงามเหมือนเดิมเลยนะ ลำไพหัวเราะ ก็ต้องสู้ทุกวันละจ้ะ ถ้าไม่ขายก็ไม่มีข้าวกิน ตอนสายแดดแรง ทั้งสองเก็บของกลับบ้าน มือเปื้อนดินแต่หัวใจเต็มไปด้วยรอยยิ้ม บ่ายนั้น ลำไพนั่งซ่อมเสื้อผ้า ส่วนมะลิช่วยตากผักริมรั้ว มะลิ วันนี้ขายดีมากเลยลูก แม่ก็พูดเก่งนี่นา คนถึงซื้อเยอะ มะลิหัวเราะ ลูกเอ้ย แม่ดีใจที่ลูกขยันแบบนี้ ลำไพพูดพลางส่งข้าวต้มมัดให้ จ้ะแม่ ถ้าหนูโต หนูจะพาแม่ไปเที่ยวในเมืองนะ แม่ไม่อยากไปไหนหรอก อยู่กับต้นมะม่วงนี่แหละ สุขแล้ว แต่หนูอยากให้แม่ได้เห็นสิ่งสวยๆ บ้าง แม่ทำงานหนักทุกวันเลย ลำไพยิ้มบางๆ น้ำตาคลอ เห็นลูกตั้งใจ แม่ก็สุขแล้วจ้ะ เย็นนั้น แสงตะเกียงเจ้าพายุส่องอยู่กลางห้อง มะลินั่งทำการบ้าน ส่วนลำไพนั่งพิงฝาเงียบๆ แม่ หนูอยากเรียนสูงๆ จะได้มีงานดีๆ ให้แม่สบาย แม่เชื่อว่าลูกทำได้จ้ะ ขอแค่ลูกไม่ลืมความดี มะลิหยุดเขียน มองหน้าแม่ แม่ หนูคิดถึงพ่อจัง ไม่ต้องเศร้าหรอกลูก พ่อคงมองเราจากบนฟ้า มะลิลุกไปที่หน้าต่าง มองดาวระยิบระยับ แม่ หนูจะโตเป็นคนดีให้แม่ภูมิใจนะ ลำไพเดินมากอดลูกแน่น แม่ก็จะอยู่ข้างลูกเสมอ ลมพัดใบมะม่วงไหวเบาๆ ราวกับเสียงพ่อที่กระซิบให้กำลังใจ แม้บ้านหลังนี้จะเล็กและยากจน แต่เต็มไปด้วยความรักอบอุ่นยิ่งกว่าทอง
เช้าวันเปิดเทอมใหม่ เสียงระฆังโรงเรียนดังกริ๊งกริ๊ง เด็กๆวิ่งกันขวักไขว่ มะลิใส่ชุดนักเรียนสีซีด แต่สะอาดสะอ้าน เดินจับมือแม่มาส่งหน้าโรงเรียน แม่ หนูจะไม่ให้แม่เสียใจ หนูจะตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ดีจ้ะลูก แม่รู้ว่ามะลิทำได้ ลำไพพูดยิ้มยิ้ม พลางลูบผมลูกเบาๆ ในห้องเรียน มะลินั่งแถวหน้า ข้างๆเธอคือเดือนเพ็ญ เด็กหญิงใจดีที่เข้ามาทักก่อน ชื่อมะลิใช่ไหม เรามาเป็นเพื่อนกันนะ ดีเลยจ้ะ หนูดีใจที่มีเพื่อน แต่ไม่นาน เสียงหัวเราะจากมุมห้องก็ดังขึ้น มลินี เด็กหญิงลูกคนมีฐานะ หันมามองเสื้อมะลิแล้วพูดเยาะ เสื้อเก่าจังเลย เธอซักเองเหรอ มะลิหน้าแดง ไม่พูดตอบ เดือนเพ็ญหันมาปกป้อง อย่าพูดแบบนั้นสิ มะลิสะอาดกว่าเธออีก ครูสุนีเข้ามาพอดีจึงเอ่ยเตือน เด็กดีไม่ควรล้อกันนะลูก ทุกคนมีค่าเท่ากัน มะลิยกมือไหว้ครู ดวงตาเปล่งประกายอย่างตั้งใจ เลิกเรียนวันนั้น เธอกลับมาบ้านพร้อมน้ำตา แม่ วันนี้หนูโดนเพื่อนล้อว่าเสื้อเก่า ลำไพวางตะกร้าผัก ยิ้มอ่อนโยน อย่าโกรธเขาเลยลูก เสื้อเก่าก็ไม่อาย ขอแค่ใจเราสะอาด มะลิก้มหน้า แม่ หนูจะพยายามเรียนให้เก่ง จะได้มีเงินซื้อเสื้อใหม่ให้แม่ด้วย ลำไพหัวเราะ แม่ไม่ต้องการเสื้อใหม่หรอก ขอแค่ลูกไม่ทิ้งความดี แม่ก็พอแล้ว วันต่อมามะลิยังคงตื่นเช้ามาช่วยแม่เก็บผัก ลูกไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน ไม่เป็นไรจ้ะแม่ หนูอยากช่วย ลำไพมองลูกสาวตัวเล็กที่อุ้มตะกร้าผักด้วยความเอ็นดู ลูกเอ้ย พ่อคงภูมิใจถ้าได้เห็นลูกขยันแบบนี้ ในโรงเรียนมะลิเริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้น ครูสุนีมักชม มะลิอ่านคล่องขึ้นมากเลยนะลูก เก่งจริงๆ ขอบคุณค่ะครู หนูจะไม่หยุดพยายาม พักเที่ยง เดือนเพ็ญแบ่งขนมให้มะลิ เรากินด้วยกันนะ มะลิยิ้ม ขอบใจนะเพน หนูจะคืนให้อีกวัน ไม่ต้องหรอก เราเป็นเพื่อนกัน
หลังเลิกเรียนมะลิกลับมาบ้านช่วยแม่ตากผักริมรั้ว วันนี้ครูชมหนูด้วยนะแม่ จริงเหรอลูก เห็นไหมล่ะ ความดีมันจะตอบแทนเราเสมอ ลำไพพูดพร้อมยิ้มภูมิใจ คืนนั้นลำไพนั่งเย็บเสื้ออยู่ใต้แสงตะเกียง ส่วนมะลิอ่านหนังสือเสียงเบาๆ แม่ หนูอยากเป็นครูเหมือนครูสุนี จะได้สอนเด็กดีๆ แม่เชื่อว่าลูกทำได้ ถ้าลูกไม่ยอมแพ้ มะลิยกตาขึ้นสบตาแม่ ดวงตาเปล่งประกาย หนูจะไม่ยอมแพ้เลยแม่ หนูจะตั้งใจจนกว่าจะสำเร็จ ลำไพวางเข็มเย็บผ้า กุมมือมะลิไว้แน่น แม่อยู่ข้างลูกเสมอนะลูก ไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน ใต้เงาแสงตะเกียงอุ่น มะลิยิ้ม พร้อมน้ำตาแห่งความมุ่งมั่นในใจ ของเธอมีเพียงคำเดียวที่ก้องอยู่ หนูจะไม่ยอมแพ้เพื่อแม่ สายฝนตกพรำตลอดทั้งคืน เสียงลมพัดใบไม้กระทบหลังคาไม้ดังสู้ซ่ายามเช้า มะลิตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกไม่ปกติ เสียงไอเบาๆดังมาจากในครัว แม่จ๋า เป็นอะไรหรือเปล่า ลำไพนั่งกุมอก เหงื่อเต็มหน้า แม่ไม่เป็นไรลูก แค่เวียนหัวนิดหน่อย แม่ต้องพักนะจ๊ะ อย่าฝืนเลย ไม่ได้หรอกมะลิ วันนี้แม่ต้องไปขายผัก ไม่งั้นพรุ่งนี้จะไม่มีข้าว แต่มะลิรีบวิ่งเข้ามากอดแขนแม่ หนูไปเองก็ได้ หนูพ่อขายได้แล้ว ลำไพมองลูกด้วยแววตาปลื้ม ลูกยังเด็กจะไหวหรอ หนูอยากช่วยแม่เหมือนที่แม่เคยช่วยพ่อ หนูสัญญา คืนนั้นฝนยังตกไม่หยุด เสียงไอของลำไพดังถี่ขึ้น มะลิเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าแม่ พลางร้องเบาๆ แม่อย่าป่วยนะ หนูกลัว เช้ามืดวันต่อมา มะลิหาบตะกร้าผักไปตลาดคนเดียวเป็นครั้งแรก เธอสวมเสื้อกันฝนเก่า เดินฝ่าสายฝน ลมหอบเย็น แต่ใจเธออุ่นด้วยความรัก แม้ขายผักไม่หมด แต่เธอก็กลับมาด้วยรอยยิ้ม แม่ หนูทำได้แล้วนะ ลำไพที่นอนอยู่พยักหน้าช้าๆ ลูกแม่เก่งที่สุดแล้วมะลิ แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆ หลายวันผ่านไป อาการของลำไพทรุดหนักขึ้น ตาเพิ่มเพื่อนบ้านใจดีรีบมาช่วย ลำไพอย่าฝืนเลย ข้าจะพาไปหาหมอเอง เกรงใจจังพี่เพิ่ม ไม่ต้องเกรงใจ เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ตาเพิ่มพาลำไพไปสถานีอนามัย ส่วนมะลิยืนมองด้วยน้ำตาในตา หนูจะดูแลบ้านเอง แม่ต้องห่วงนะ ระหว่างที่แม่รักษาตัว มะลิทำทุกอย่าง ทั้งหุงข้าว ล้างจาน และอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียง บางคืนเธอเขียนข้อความลงกระดาษไว้ข้างหมอน หนูรอให้แม่หาย จะไม่ร้องไห้ จะสู้เหมือนแม่ทุกวัน หลายวันต่อมา ลำไพเริ่มหายดี กลับมาบ้านพร้อมรอยยิ้มอ่อนแรง ลูกจ๋า ขอบใจนะที่ดูแลแม่ หนูดีใจที่แม่หายแล้ว หนูกลัวจะว่าไม่ได้เห็นแม่อีก ลำไพกอดลูกแน่น น้ำตาคลอ แม่ไม่มีวันทิ้งลูกหรอกลูกเอ้ย เพราะลูกคือชีวิตของแม่ คืนนั้นแสงจันทร์ลอดผ่านต้นมะม่วงใหญ่ ลมเย็นพัดแผ่วเบา มะลินั่งพิงตักแม่ มองท้องฟ้าที่ปลอดฝน แม่จ๋า ต่อให้ลมแรงหรือฝนตก หนูก็จะอยู่ข้างแม่ตลอดไป ลำไพลูบหัวลูกเบาๆ และแม่ก็จะอยู่ข้างลูก จนกว่าลมหายใจสุดท้าย ใต้เงาต้นมะม่วงนั้น ความหนาวของสายลมกลับกลายเป็นไออุ่นของความรัก สองแม่ลูกยิ้มให้กัน โดยไม่รู้เลยว่า เส้นทางชีวิตข้างหน้า ยังมีบททดสอบอีกมากรออยู่
หลังฝนผ่านไป ท้องฟ้าในหมู่บ้านหนองบัวกลับมาสดใสอีกครั้ง เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้น เด็กๆวิ่งเข้าห้องเรียนกันจาละหวั่น ครูสุนียืนยิ้มหน้าห้อง พลางประกาศข่าวสำคัญ นักเรียนทุกคน ครูมีข่าวดี โรงเรียนเราจะจัดประกวดเรียงความหัวข้อ แม่ของฉัน ใครชนะจะได้รับทุนการศึกษา มะลินั่งฟังด้วยหัวใจเต้นแรง เธอมองกระดาษเปล่าที่อยู่ตรงหน้า แล้วคิดถึงแม่ลำไพที่กำลังนั่งขายผักอยู่กลางแดด แม่ของฉันไม่ใช่คนรวย แต่แม่คือคนที่สู้ชีวิตที่สุดในโลก คืนนั้นมะลินั่งเขียนเรียงความใต้แสงตะเกียง ลำไพถามเสียงอ่อนโยน ลูกเขียนอะไรอยู่จ๊ะ หนูเขียนถึงแม่จ้ะ หนูอยากให้คนอื่นรู้ว่าแม่ของหนูเก่งที่สุด ลำไพหัวเราะเบาๆ เขียนไปเถอะลูก ขอแค่เขียนด้วยใจ มะลิใช้เวลาทั้งคืนเรียบเรียงทุกคำด้วยความรัก เธอเขียนถึงวันที่แม่ป่วย วันที่แม่ยิ้มแม้เหนื่อย และวันที่แม่บอกว่า อย่าทิ้งความดี เมื่อถึงวันส่ง ครูสุนีอ่านข้อความของมะลิแล้วเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเอ่ยเบาๆ ครูซึ้งใจมากลูก มะลิรักแม่ด้วยหัวใจจริงๆ1 สัปดาห์ต่อมา โรงเรียนจัดงานประกาศผลการแข่งขัน เสียงนักเรียนตะโกนกันทั่วสนาม ใครจะได้ที่หนึ่งนะ ครูใหญ่ขึ้นเวทีพร้อมรายชื่อผู้ชนะ
รางวัลชนะเลิศเรียงความหัวข้อ แม่ของฉันได้แก่ เด็กหญิงมะลิ แห่งชั้นประถมปีที่ 5 เสียงปรบมือดังก้องไปทั่ว มะลิยืนตัวแข็ง น้ำตาเอ่อขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เดือนเพ็ญเพื่อนรักตะโกน เย้มะลิได้แล้ว เธอเดินขึ้นเวทีไปรับเกียรติบัตรด้วยมือสั่น ครูใหญ่ยื่นกระดาษและซองทุนให้ พลางพูดว่า หนูเขียนด้วยความรู้สึกจริงใจมาก ครูอ่านแล้วน้ำตาจะไหล ขอให้รักษาหัวใจแบบนี้ไว้ตลอดไปนะลูก เย็นนั้นมะลิวิ่งกลับบ้านสุดแรง แม่ หนูได้ที่หนึ่ง แม่จ๋า ลำไพที่กำลังล้างผักอยู่ เงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอทันที จริงเหรอลูก แม่ดีใจเหลือเกิน มะลิยื่นเกียรติบัตรให้แม่ นี่ของแม่จ้ะ ถ้าไม่มีแม่ หนูก็ไม่มีวันนี้ ลำไพกอดลูกแน่น แม่ไม่ได้อยากได้รางวัลอะไรเลยลูก แค่เห็นลูกตั้งใจ แม่ก็สุขแล้ว ลมเย็นพัดผ่านต้นมะม่วง ใบไม้ไหวกรอบแกรบ มะลิพิงอกแม่ ยิ้มทั้งน้ำตา แม่ หนูจะตั้งใจเรียนให้ถึงที่สุด เพื่อให้แสงแห่งความหวังของเราไม่ดับไป ลำไพลูบผมลูกเบาๆ แม่เชื่อว่าลูกจะเป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้แน่ ใต้เงาต้นมะม่วงคืนนั้น แสงจันทร์ทอดยาวบนพื้นดิน สองแม่ลูกยิ้มให้กัน รอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดในโลก
หลายเดือนหลังจากมะลิได้รับทุนเรียนดี ข่าวดีอีกอย่างก็มาถึง ครูสุนีเรียกมะลิไปคุยหลังเลิกเรียนด้วยรอยยิ้มอบอุ่น มะลิ ครูมีข่าวดีสำหรับลูกนะ มีทุนเรียนต่อในอำเภอ แต่ต้องไปอยู่หอพัก ครูอยากให้ลูกลองสมัคร มะลิชะงักไป ต้องไปอยู่ไกลจากแม่ล่ะคะ ใช่จ้ะลูก แต่ถ้าลูกได้ทุนนี้ ชีวิตจะดีขึ้นมากเลยนะ คืนนั้นมะลินั่งนิ่งอยู่ข้างแม่ใต้ต้นมะม่วง แม่จ๋า ครูอยากให้หนูไปเรียนต่อในเมือง แต่หนูกลัวแม่จะเหงา ลำไพนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แม่อาจเหงา แต่แม่อยากเห็นลูกได้ดี ถ้าพ่ออยู่ เขาก็คงพูดแบบเดียวกัน แต่หนูไม่อยากทิ้งแม่ ลูกไม่ได้ทิ้งแม่เลยมะลิ แค่เดินไปตามทางของตัวเองเท่านั้น มะลิพยักหน้า น้ำตาคลอ ถ้างั้นหนูจะไปเพื่ออนาคตของเรา วันรุ่งขึ้น เธอยื่นใบสมัครทุนด้วยมือสั่นๆ ในใจภาวนาให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เพราะนี่คือทางแยกของชีวิต ที่เธอต้องก้าวด้วยหัวใจ
2 สัปดาห์ต่อมา ครูสุนีแจ้งผล มะลิได้รับทุนเต็มจำนวนทั้งโรงเรียนแสดงความยินดี เสียงปรบมือดังสนั่น แต่หัวใจของมะลิกลับปนสุขและเศร้าในเวลาเดียวกัน ก่อนวันเดินทาง ลำไพเย็บผ้าขาวม้าของพ่อให้ลูกพับใส่กระเป๋า ผ้าผืนนี้พ่อใช้ทำงานทุกวัน เก็บไว้เป็นกำลังใจนะลูก มะลิรับมาด้วยน้ำตา หนูจะดูแลมันเหมือนดูแลหัวใจของแม่ เช้าวันเดินทาง รถสองแถวคันเก่าจอดรอที่ปากทางหมู่บ้าน มะลิหันไปมองบ้านหลังเล็ก เสียงนกบนต้นมะม่วงยังร้องเหมือนเดิม เธอก้มกราบเท้าแม่ แม่จ๋า หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ลำไพจับมือมะลิแน่น แม่ไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากเห็นลูกมีความสุข มะลิขึ้นรถ น้ำตาไหลเงียบๆ ลำไพยืนมองรถคันนั้นจนลับสายตา มือยังกำผ้าขาวม้าผืนเก่าของสามีไว้แน่น เธอพึมพำเบาๆ พ่อเอ๋ย ช่วยคุ้มครองลูกเราด้วย เมื่อรถหายไปในสายหมอกเช้า ลำไพยกมือไหว้ท้องฟ้า ส่วนมะลิในรถ เงยหน้ามองแดดที่เริ่มทอแสงผ่านม่านเมฆ แม่ หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง หนูจะสู้ให้ถึงที่สุด เสียงเครื่องยนต์ดังห่างออกไปเรื่อยๆ แต่ในหัวใจของแม่ลูกคู่นั้นยังเชื่อมถึงกันเสมอ แม้อยู่ต่างที่
เสียงรถโดยสารดังแผ่วเบาท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน มะลิก้าวลงจากรถด้วยหัวใจที่เต้นแรง เธอมองตึกเรียนสูงๆรอบตัวด้วยความตื่นตะลึง นี่คือโลกใหม่ที่ไม่เหมือนหมู่บ้านเงียบสงบที่จากมา ครูประจำหอพักต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เด็กใหม่จากหนองบัวใช่ไหมจ๊ะ นี่ห้องพักของหนู มาลิพนมมือไหว้ ขอบคุณค่ะครู หนูจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่ คืนแรกในเมือง เธอนั่งเขียนจดหมายถึงแม่ แม่จ๋า ที่นี่ใหญ่และคนเยอะมาก หนูคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ คิดถึงต้นมะม่วงจังเลย แต่หนูจะสู้ไม่ถอยนะ วันต่อมามะลิเริ่มเรียนในโรงเรียนใหม่ บางครั้งเธอรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อเห็นเพื่อนคนอื่นมีพ่อแม่มารับ แต่เธอกลับยิ้มเสมอเมื่อคิดถึงคำของแม่ว่า อย่าทิ้งความดี แล้ววันหนึ่งความดีจะพาเราไปไกล หลังเลิกเรียนมะลิทำงานพิเศษ ล้างจานในโรงอาหาร เพื่อเก็บเงินซื้อสมุดและสบู่ใช้ เพื่อนบางคนหัวเราะ เธอทำงานด้วยเหรอ มันเหนื่อยนะ มะลิตอบพร้อมรอยยิ้ม เหนื่อยดีกว่าหิวจ้ะ แม้จะเหนื่อยล้า แต่ในทุกค่ำคืน เธอมักแหงนมองดาว และพึมพำกับใจ แม่ หนูทำได้แล้วนะ หนูอยู่ได้ด้วยแรงจากคำสอนของแม่ เวลาผ่านไปหลายเดือนมะลิเริ่มปรับตัวกับชีวิตในเมืองได้ดีขึ้น เธอเรียนเก่งขึ้นทุกวัน และได้รับคำชมจากครูอยู่เสมอ มะลิตั้งใจมากเลยนะลูก คะแนนสอบครั้งนี้ยอดเยี่ยมมาก ครูประจำชั้นพูดยิ้มยิ้ม มะลิพนมมือ หนูอยากเรียนให้ดีเพื่อแม่ค่ะ วันประกาศผลปลายภาคมะลิได้ที่หนึ่งของชั้นเรียน เพื่อนๆปรบมือให้เสียงดัง เดือนเพ็ญที่ติดต่อกันด้วยจดหมายก็ส่งมาว่า มะลิ เราภูมิใจในตัวเธอมากเลย แม่ลำไพคงยิ้มแน่ๆ เย็นวันนั้นมะลิกลับถึงห้องพัก เธอนั่งเขียนจดหมายถึงแม่อีกครั้ง แม่จ๋า หนูสอบได้ที่หนึ่งแล้วนะ แม่ต้องยิ้มแน่เลย หนูอยากกลับไปบอกแม่ด้วยตัวเองจัง ขณะเดียวกันที่บ้านหมู่บ้านหนองบัว ลำไพได้รับจดหมายฉบับนั้น เธอเปิดอ่านแล้วน้ำตาไหลเงียบๆ พอเอ้ย ลูกเราทำได้แล้ว ลูกเราสอบได้ที่หนึ่งจริงๆ เธอวางจดหมายไว้บนหิ้งบูชา จุดธูปพึมพำ ขอบใจนะฟ้าที่ไม่ทอดทิ้งลูกของข้า คืนนั้นมะลิฝันเห็นแม่ยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ยิ้มให้ด้วยสายตาอบอุ่น เธอตื่นขึ้นพร้อมหัวใจที่พองโต ดอกไม้แห่งความพยายาม เริ่มผลิบานในชีวิตของเด็กหญิงกำพร้าคนหนึ่ง
หลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว เสียงรถโดยสารดังลอดเข้ามาทางถนนดินแดงของหมู่บ้านหนองบัว หญิงสาวในชุดครูฝึกสอนก้าวลงจากรถด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม เธอคือมะลิ บ้านไม้หลังเดิมยังเหมือนเก่า ต้นมะม่วงใหญ่ยังให้ร่มเงา แต่แม่ลำไพมีผมหงอกขึ้นมาก ดวงตาเต็มไปด้วยความดีใจ เมื่อเห็นลูกเดินเข้ามา แม่จ๋า เสียงมะลิสั่นเครือ ก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปกอดลำไพน้ำตาไหลทันที ลูกแม่กลับมาแล้วจริงๆหรอจ้ะแม่ หนูกลับมาพร้อมข่าวดี หนูได้เป็นครูแล้วนะ ลำไพหัวเราะทั้งน้ำตา พ่อเอ้ย ลูกเราสมหวังแล้ว เธอลูบผมลูกสาวเบาๆ เหมือนตอนเด็ก เห็นลูกใส่ชุดครู แม่ก็แทบไม่เชื่อสายตาเลย มะลิยื่นซองเงินให้แม่ หนูเก็บไว้ได้ก้อนหนึ่ง อยากให้แม่ไว้ใช้ ลำไพส่ายหน้า แม่ไม่อยากได้เงินลูก แม่ดีใจแค่เห็นลูกกลับมาอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว ตอนเย็นลมพัดผ่านต้นมะม่วง กลิ่นดินหอมชื่นใจเหมือนเมื่อก่อน สองแม่ลูกนั่งคุยกันยาวถึงเรื่องในเมือง เรื่องการสอนเด็ก และเรื่องความทรงจำในอดีต มะลิพูดเสียงอ่อน หนูได้ทุกอย่างเพราะแม่สอนให้เข้มแข็ง หนูไม่เคยลืมเลย ไม่กี่เดือนต่อมามะลิเริ่มต้นความฝันใหม่ เธอขออนุญาตทางโรงเรียนเปิดศูนย์การเรียนหนองบัว ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน เด็กๆในหมู่บ้านมานั่งเรียนทุกเย็น เสียงหัวเราะและเสียงอ่านหนังสือดังไปทั่วลาน ครูมะลิ หนูอ่านได้แล้วค่ะ
เก่งมากจ้า ปรบมือให้เพื่อนด้วย มะลิพูดพร้อมรอยยิ้ม ลำไพที่นั่งอยู่ใกล้ๆ มองลูกสาวด้วยแววตาภูมิใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ วันหนึ่ง เดือนเพ็ญเพื่อนเก่ามาเยี่ยม มะลิ เธอทำให้หมู่บ้านนี้มีความรู้ มีความหวังจริงๆ มะลิยิ้ม หนูแค่ทำตามสิ่งที่แม่สอน ให้แบ่งปันในสิ่งที่เรามี ยามเย็น แสงอาทิตย์สาดผ่านใบมะม่วง มะลินั่งข้างแม่ ลมพัดเบาๆ แม่จ๋า จำได้ไหมวันที่หนูสัญญาว่าจะโตเป็นคนดีให้แม่ภูมิใจ จำได้สิลูก แล้ววันนี้ลูกก็ทำสำเร็จแล้ว มะลิพนมมือไหว้แม่ น้ำตาเอ่อ หนูขอให้บุญทั้งหมดนี้ถึงพ่อด้วยนะแม่ เขาคงยิ้มอยู่บนฟ้าแน่ๆ ลูกเอ้ย สองแม่ลูกหัวเราะทั้งน้ำตา ใต้ร่มเงาต้นมะม่วงต้นเดิมที่เคยเป็นที่พักของพ่อ ที่ตรงนั้นคือพยานแห่งความรัก ความพยายาม และความกตัญญูที่ไม่เคยจางหาย